สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องหวย GLO ทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะใครที่คุ้นเคยเสียงผมนะฮะจำเสียงกันได้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะฮะไว้ลงแนวทางหวยนะครับเนาะอ่ะกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะฮะจะได้ไม่พลาดแนวทางดีแนวทางเด็ดๆนะครับสลับในที่ในหวยรัฐบาลนะครับเนาะอ่ะในคลิปนี้ก็จะมาดูในปกสลากซึ่งปกสลากล่าสุดเนี่ยเป็นปกชุมชนนะครับเป็นปกชุมชนเหมือนในงวดที่แล้ว แต่มันมีพิเศษกว่าในงวดที่แล้วก็คือมันเป็นปกชุมชนบ้านทุ่งศรีนะครับเนาะอ่ะซึ่ง ย้อนไปดูนะครับในปกสลากที่มีคำคล้ายๆกันนะครับเนาะชุมชนนะบ้านทุ่งศรีมีคำว่าทุ่งนะครับก็คือนี่เลยนะฮะมีคำว่าทุ่ง ทุ่งทานตะวันนะครับทุ่งทานตะวันจะออกเลขเหมือนกันไหมนะครับ972นะฮะบนนะล่างเป็น45นะครับ972ก็เลขสวยอยู่เหมือนกันนะครับก็อย่าลืมซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับสลับไปที่ในเลขนี้นะครับหรือว่านะครับนั่นแหละนะครับเท่าที่ดูสถิติแล้ว มีคำว่าบ้านแบบนี้นะครับเลขมักจะออกในเลขเดิมนะครับเลขออกในเลขเดิมยังไงนะครับก็คือเลขเดิมนะครับที่เคยออกมานะครับซึ่งย้อนหลังไปใน3งวดติดนะครับ ย้อนหลังไปใน3งวดติดนะฮะที่เป็นปกคำว่าบ้านนะครับ3งวดติดซึ่งในล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นในที่ในปี68นี่แหละนะครับอ่ะนี่มีคำว่าบ้านนะ นี่มีคำว่าบ้านบ้านมุงเหนือบ้านดินมดแดงบ้านต้นตาลเนี่ยนะในงวดที่แล้วนะคล้ายๆกับในงวดนี้นะทอผ้านะครับมันก็ออกเหมือนกันแหละแต่มันไปออกของ6ตัวนะเนี่ยมันมี4 6อยู่นะฮะผมเขียนให้แค่3ตัวมันก็เลยสลับไม่ได้นะครับ นี่บ้านปากน้ำนะครับก็จะมีบ้านโอ่งอ่าง แล้วก็บ้านโพตากบ้านมหาสอนนะฮะบ้านถ้ำเสือเนาะแล้วก็บ้านแหลมมะขามนะฮะบ้าน พิกุลทองนะฮะแล้วก็บ้านนะครับเขาชัยสนนะฮะและนี่ก็จะเป็นปกสลากนะครับที่เป็นคำว่าบ้านทั้งหมดเลยนะครับซึ่งในล่าสุดเนี่ย นะฮะ7700ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ซึ่งนี่สถิตินะครับที่ผมเขียนไว้ ก็ไล่ตามเดือนเลยนะครับไล่ตามเดือนเลยนะครับ ไล่ตามเดือนตามปีนะครับนี่ล่าสุด7750นะครับ เนี่ย ซึ่งถ้ามีคำว่าบ้านเนี่ยเลขมันมักจะออกเลขเดิมนะครับ นี่ ที่เคยออกไปแล้วนี่ 50นี่ก็มี50นะกองสลากออกง่ายๆแบบนี้แหละแล้วก็นี่62ก็ออก62เหมือนกันนะครับ แล้วก็59ก็ไปออก59ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็62เหมือนกันนี่เอาไปออก62ซึ่งนะครับหรือว่ามันจะออกเลขเดิมนะถ้าเลขเดิมอยู่ในนี้นะครับนี่เลย นี่เลขเดิมอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับนี่ตรงนี้นะครับ9562เนี่ยมันก็ออกนี่6295เนี่ย มันออกใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งในล่าสุดเนี่ยมันเป็น50นะ ก็50ก็แสดงว่ามันเลขมันน่าจะอยู่ใกล้เคียงกับ50ในช่วงข้างบนตรงนี้ ก็จะมี96นี่มี96มี02มี69 96อ่ะแล้วก็63แล้วก็09เนี่ยใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไว้แค่ใน4คู่นี้ก็ได้นะครับยิ่งเป็น96กับ09นี่รีบตามนะก่อนจะเป็นเลขดังในงวดที่แล้วก็เลขดังนะครับซึ่งผมก็นะครับเน้นให้90นะออกมา91นะครับเนาะนะชอบมากเลยหลายๆสูตรให้มา90ในงวดที่แล้วนะครับก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสลับในปกสลากล่าสุดเนี่ยก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับในปกที่มัน ออกเลขเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างในงวด นี้นะฮะ ในงวดนี้ไปออกเหมือนกันกับในงวดนี้นะครับ สองงวดนี้นะครับมันเหมือนกันยังไงทำไมเลขมันออกเหมือนกันนะครับ ถ้าลองดูเปรียบเทียบกันมันก็ สระบุรีอ่างทองหรือว่าจะอยู่ภาคกลางเหมือนกันเนาะนะฮะ แล้วก็62ก่อนหน้านี้62ก่อนหน้านี้962 962ก็ไปออก662นี่3ปกนี้นะครับ3ปกนี้เลขออกเหมือนกันในที่ใน62 62บนด้วยนะฮะ นี่ ซึ่งใน3ปกเนี้ยมันเหมือนกันยังไงนะครับทำไมเลขมันออกเหมือนกัน ทำไมเลขออกเหมือนกัน อาจจะมีตะกร้าเนาะเหมือนกันนะครับ เนาะอาจจะมีตะกร้า อ๋อ โอเคนะฮะ ที่เป็น จักสานเหมือนกันเนาะนี่ ที่เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เนาะจักสานถักสาน อันนี้กระเป๋าอันนี้ใบพัดเนาะมันก็เลยออกเหมือนกันเนาะ แล้วที่ออก59 59ในก่อนหน้านี้59ล่าง59ล่างออก59สองงวดนี้มันเหมือนกันยังไงทำไมมันเลขมันออกเหมือนกัน ก็อาจจะเป็นในที่ เพชรหนองคายเนาะก็ไม่ ได้ภาคเดียวกันเนาะแล้วในล่าสุดเนี่ยมันเป็นแพร่นะครับ แพร่ปกสลากแบบนี้ ที่มันผ่านมามันพอจะคล้ายกันกับในปกไหนซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ย ผมว่ามัน อันนี้มันจะมีผลิตภัณฑ์อันนี้เป็นรีไซเคิลเนาะจากขวดนมซึ่งผมดูแล้วเนี่ยมันเป็นกะลาเนาะอันนี้เป็นกะลาทำจากกะลานะครับ ดูแล้วมันคล้ายๆปกนี้นะฮะนี่เนาะ ทีแรกผมดูนี่เอ๊ะนะครับมันเหมือนกองเนาะมันเหมือนกองนะฮะ เนาะหรือว่าจะออกนี่เลขเบิ้ลนะหรือแต่อันนี้มันเพิ่งออกไปเองนะครับเนี่ยเพิ่งออกไปปี68นี่เนี่ยล่าสุดนี่เลยนะที่เป็นปกชุมชนนี่ เนาะแต่ก็ไม่แน่หรอกปีนี้ก็เลขก็ออกเลขเดิมนะฮะ เดี๋ยวดูมันคล้ายกันในตรงไหนอีกนะครับ ในปกคำว่าบ้าน หรือใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับ งวดนี้ก็คล้ายนะผมว่า งวดนี้นั่งก้มนั่งทำ สังเกตการนั่งเนาะ นี่งวดนี้ก็คล้ายนะครับ นี่ นั่งทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะปั้น นี่ เนี่ยผมว่า เนี่ยอาจจะออกเหมือนกันกับใน3งวดนี้แหละนะครับที่คล้ายกันที่สุดผมว่าในงวดนี้แหละ นี่ จะออก04ไหมหรือ31นะครับ เนาะ นะฮะใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นในปกสลากนะครับที่นะครับคล้ายๆกันนะครับเนาะคำเหมือนกันนะครับมีคำว่าบ้านเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะเป็นทุ่งเหมือนกันนะอันนี้เป็นทุ่งทานตะวันล่าสุดเป็นทุ่งสีนะครับเนาะ อยู่ในนี้มี7นี่ โอเคนะเนี่ย หรือว่า มันเหมือนกันกับในงวดนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้ออก77หรือ50มันอาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้นี่มันเหมือนกองเนาะในตรงนี้นี่เนี่ยเหมือนกองเนาะ เนี่ยอันนี้มีทุ่งด้วยเนี่ยมันอาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้นะครับนี่75 75เนี่ย เนาะ75ไม่ออกมาสักพักแล้วนะครับหรือนี่ ซื้อไว้ติดไว้คู่เดียวเลย75นะครับ และนี่ก็เป็นแนวทางนะครับปกสลากที่เป็นปกสลากที่เป็นคำว่าบ้านนะครับมีคำว่าบ้านอยู่หน้าปกสลากนะครับหรือใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับหรือส่องเห็นเป็นเลขไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้ฝากติดตามช่องทางนี้ไว้ด้วยนะฮะเนาะกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ